สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสก็จะมาทำ What's in my bag กระเป๋า Sanrio ของเบสนะคะ เรียกได้ว่าเป็น everyday bag เลยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าเบสจะไปที่ไหนเนี่ยเบสก็จะพกเจ้ากระเป๋าใบนี้เนี่ยไปด้วยทุกที่เลยจะเห็นได้ว่าเวลาเบสไปเดินห้าง ไปตลาด ไปว่ายน้ำไปไหนก็ตามนะคะ จะเห็นเบสสะพายกระเป๋าใบนี้ที่มันก็แบบเก่ามากๆแล้วอะแต่เบสอะชอบใบนี้มากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเบสจะมาเปิดให้ทุกคนดูว่าเวลาที่เบสไปไหนมาไหนเนี่ยทุกที่เลยเบสพกอะไรไปบ้างนะคะ มันจะมีบางข้อแม้ที่เบสไม่ได้พกใบนี้ไป เช่นไปเที่ยวที่ต้องถ่ายรูปเยอะๆแล้วอุปกรณ์จะต้องเยอะๆอะเบสก็จะแบกตัวเคสสเปซไปนะคะจะสะพายตัวนั้นไปหรือว่าถ้าหากไปเที่ยวที่แบบทริปยาวๆเลยก็จะเป็นกระเป๋าใบอื่นที่ใส่ของได้มากกว่านี้นะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ เจ้ากระเป๋าใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าที่ไม่ได้มีขายโดดๆเดี่ยวๆในช็อป Sanrio นะคะ มันมาพร้อมกับกระเป๋าใบนี้ซึ่งเป็นกระเป๋าใบใหญ่อะค่ะทุกคน ซึ่งกระเป๋าใบใหญ่ตัวนี้เนี่ยเบสจำไม่ได้ว่าซื้อมาราคาเท่าไหร่นะคะ รู้สึกจะ 2-3 พันบาทเนี่ยแหละประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแถมกระเป๋าใบจิ๋วตัวนี้มาด้วย แล้วตัวสายคล้องเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้ทั้ง2ใบเลยนะคะ ก็คือจะใช้กับเจ้าใบเล็กก็ได้ หรือว่าจะใส่กับใบใหญ่ก็ได้ค่ะ กระเป๋าใบใหญ่เนี่ยเบสใช้เรียนเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วนะคะ แต่พอช่วงนี้ที่เบสเรียนจบแล้วไม่มีเรียนแล้วเนี่ยเบสก็เก็บเขาเอาไว้ในตู้ปกติเลยไม่ได้หยิบมาใช้ เหลือเพียงแต่กระเป๋าใบนี้เท่านั้นค่ะ มาดูสภาพเขาก่อนละกันนะคะ สภาพก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเยินเลยอะทุกคน แต่มันเป็นกระเป๋าที่ดีมากๆเลยนะเบสอะกลัวว่ามันจะพังมากเลยสักวันหนึ่งนะคะเบสรู้สึกว่าเบสใช้แบบเขาสมบุกสมบันมากๆเลยค่ะ เขาจะเป็น My Melody นะคะแล้วก็จะมีดอกไม้เป็นมีโบตรงนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็พอเปิดออกมาชึบเนี่ยเขาจะเป็นหูเน่ามากเลยทุกคน เป็นเหมือนกับกระดุมแป๊กตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะคะ1อัน แม่ก็จะชอบทักประจำเลยว่าเวลาสะพายกระเป๋าใบนี้เนี่ยพยายามอย่าเก็บของมีค่าไว้เยอะให้เอาของมีค่าฝากไว้กับแม่ เพราะว่าพอมันเป็นตัวนี้แล้วมันทำให้ของมันหลุดง่ายนะคะ แต่เบสมีความรู้สึกว่ามันง่ายอ่ะสมมติจะหยิบอะไรก็แค่เปิดแล้วก็หยิบล้วงหยิบได้เลยเนี่ยเวลาไปว่ายน้ำมันก็กันน้ำด้วยนะมันเหมือนเป็นหนังเทียมอ่ะทนมากเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในกระเป๋าใบนี้เนี่ยเบสเก็บอะไรไว้บ้างที่เวลาเบสพกไปไหนนะคะ เริ่มจากอย่างแรกเลย อันนี้คืออะไรวะทำไมมาอยู่ในนี้ได้ มันคือโบชัวขนมโตเกียวนะคะ เป็นขนมโตเกียวเจ้าที่เบสชอบกินมาก เบสเก็บเอาไว้เพราะว่าบางทีเบสจะไปซื้อเบสจะได้กางเลือกไส้ก่อนที่จะซื้อเพราะว่าคิวมันยาวนะคะ พูดทำไมพูดไปอย่างนั้นแหละ เริ่มจากอย่างแรกเลยเอานี้ก่อนละกัน อันนี้คือว่าให้เห็นเลขบัตรเดบิตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพลิกแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนมาเป็นอะไร เอาบัตรประชาชนอีก เปลี่ยน เอาบัตรสมาชิกเกมแล้วกันขึ้นนะคะ เพราะเขาเป็น Hello Kitty นะ มันคือกระเป๋าสตางค์ของเบสค่ะ ทำไมถึงใช้กระเป๋าสตางค์ใบนี้ ไม่มีตังค์ซื้อกระเป๋าสตางค์แบบดีๆหรอ มีนะคะ มีกระเป๋าสตางค์ใบใหญ่อย่างดีเลย แต่ว่าไม่อยากพกเพราะว่ามันใหญ่เกินไปอะเวลาไปไหนเบสรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นสังคมแบบไร้เงินสดอะค่ะ เราจะซื้ออะไรส่วนใหญ่ก็สแกนจ่ายทั้งนั้นเลยอะเบสก็เลยเป็นคนไม่ค่อยพกเงินสดนะคะ ก็จะพกเฉพาะบัตรสำคัญเท่านั้น เช่นบัตรประชาชน debit card ใบขับขี่ อะไรอะบัตรสมาชิกต่างๆอะค่ะ แล้วก็บัตรนักศึกษาอะไรแบบนี้ที่จะพกเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมีเศษเหรียญนิดหน่อยนิดหน่อยสำหรับซื้ออะไรกระจุกกระจิกที่เขาแบบบางร้านเขาไม่รับไงแบบโอนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ในนี้ก็อย่างที่บอกไปค่ะ ก็จะเป็นพวกบัตรสำคัญสำคัญเนาะ ต่อไปค่ะ ที่พกไว้ในกระเป๋าก็คือตัวนี้ค่ะ โทรศัพท์มือถือของเบส iPhone 12 Pro นะคะ เป็นเครื่องหลักที่เบสพกไปไหนมาไหน แล้วก็จะมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งค่ะ เวลาไปไหนเบสพกมือถือ 2 เครื่องนะคะ เครื่องหนึ่งเนี่ยเอาไว้แบบ feel ทำงานทำงานติดต่ออะไรที่ดูสำคัญสำคัญ อีกเครื่องหนึ่งอ่ะจะดูเป็นแบบ private เพื่อนฝูงอะไรอย่างงี้นะคะ คืออย่างตัว iPhone เนี่ยจะดูเป็นเครื่องแบบเบอร์ส่วนตัวเพื่อนฝูงไลน์ส่วนตัวก็จะอยู่ในนี้นะคะ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งตัวนี้ก็คือตัวเหมยถู T9 Sailor Moon ตัวนี้เนี่ยเบสก็จะเอาไว้ลงพวก Official ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IG Official Line Official Facebook ที่ดูเป็นทางการทางการเอาไว้ใช้เรียน ติดต่ออะไรที่มันดูสำคัญสำคัญเบสก็จะผ่านมือถือเครื่องนี้นะคะ แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยเอาไว้ถ่ายรูปด้วยเพราะว่ามันสวยมากๆเลยค่ะ เป็น 2 เครื่องนะคะ โทรศัพท์มือถือที่เบสพกไปทุกที่เบสจะได้ไม่ต้องพก power bank นะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระจกคุโรมิค่ะ ก็พกไปทุกที่เลย บางทีระหว่างวันเนอะแบบหน้าตาดูโทรมหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ส่องดูนิดนึงนะคะ เราเป็นผู้หญิง แล้วก็จะมีหวีค่ะหวีคุโรมิเอาไว้แบบหวีผมเช็คหน้าเช็คตาก่อนจะกดถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกล่ะ มีกระดาษซับหน้ามันค่ะลายซินเดอเรลล่าของ Happy Sunday น่ารักมากๆเลยตัวนี้ ก็เอาไว้ซับหน้ามันนะคะ ซับผมมันระหว่างวันได้ดีมากๆ อันนี้ก็ใช้ไปเยอะพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มค่ะ แล้วก็จะมี AirPods ค่ะ AirPods ของเบส เบสใช้ AirPods 2 อยู่เลยนะคะ เป็นลายเคสลายออโรรานะ ก็ไม่มีตังค์ซื้อ AirPods เครื่องใหม่นะคะ เครื่องเดิมก็เริ่มจะแบบเก่าๆ เพราะมันก็หลายปีแล้วเนาะ แล้วก็ จะมีไอ้พวกนี้คือมันมาอยู่ในกระเป๋าเราก็ไม่เอาออกนะคะ มีหม้อไฟไหตีเรานะคะ เป็น เป็นดูเป็นเหมือนตัวผ้าเย็นนะคะ คือเบสไปกินมาแล้วเขาก็แถมมาให้เราเบสก็ไม่รู้จะไว้ไหนก็เก็บใส่กระเป๋านะเพราะไม่ได้ใช้ แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะเป็นหมากฝรั่งนะคะ ก็อันนี้ก็ได้จากบาร์บีคอน แล้วก็เป็นลูกอมบาร์บีคอนนะคะบางทีไปกินแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็ลืมเอาออกแล้วก็ยังไม่ได้กินด้วยนะเก็บเอาไว้นะ แต่ความจริงเดี๋ยวจะทำแฟกซ์ให้ดูกันจะรู้ว่าเบสเป็นคนไม่ทานหมากฝรั่งนะคะ ปกติแต่ว่าเขาแถมมาให้ก็เก็บไปงั้นแหละ แล้วก็หมดแล้วนะคะ เหลือเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วเหลือ2อย่างสุดท้ายที่พกไปไหนประจำเลยนะคะ ก็จะเป็นลิปสติกค่ะเบสใช้ lip tint ของ Etude นะคะ เป็นตัวนี้ แต่มันไม่ใช่ตัวที่อยู่ในปากของเบสนะคะ อันนี้เนี่ยเบสจะใช้แต้มระหว่างวัน แต่อย่างที่อยู่ในปากของเบสเนี่ยเบสทาสดๆเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นของ Happy Sunday นะคะ เป็นสีชื่ออะไรวะพาโวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ที่ปากของเบสเนาะ แล้วก็อีกอันนึงที่เบสพกไปทุกที่ก็คือตัว Air Mood ค่ะ Air Mood ของ Etude เช่นเดียวกันค่ะ คือเขาเอาไว้ทาที่ตัวเปลือกตาค่ะทุกคน เวลาเราไปไหนเราอยากจะแต่งตาเราก็แค่แบบ เนี่ย หลับตาแล้วก็แบบ เกลี่ยเกลี่ยใช้นิ้วเกลี่ยคือมันง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยแล้วตาเราก็จะมีความแบบวิ้งวิ้งนิดๆคือสวยงามน่ารักนะคะ ระหว่างวันวิ้งวิ้งไปได้ไม่ต้องมานั่งแต่งหน้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะเบสขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย